มาต่อกันที่โครงการสานฝันฮีโร่ครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆฮะที่เปิดโอกาสให้เหล่าทหารหาญที่ได้รับบาดเจ็บครับทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่และก็ดูแลรักษาความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเข้ามาเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกครับผมเพื่อเติมความใฝ่ฝันครับในการรับใช้ชาติครับนอกจากจะรับใช้ชาติทางด้านการทหารแล้วครับก็ยังมาได้รับใช้ชาติครับในเรื่องของการกีฬาด้วยครับงานนี้ครับได้รับเกียรติจากพลเอกปรีชาจันทร์โอชาครับผู้ช่วยบัญชาการทหารบกครับและคุณจุตินันท์ภิรมย์ภักดีครับประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยครับร่วมเป็นประธานในงานแถลงข่าวโครงการดีๆครับโครงการสานฝันฮีโร่ครับเพื่อให้ทหารกล้าครับสู่นักกีฬาคนพิการทีมชาติจัดขึ้นเป็นปีที่สามครับที่กองบัญชาการกองทัพบกครับโดยมีเหล่าทหารและก็นักกีฬาคนพิการครับเข้าร่วมงานอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
โครงการสานฝันฮีโร่นี่เป็นอะไรที่จริงๆนี่เป็นเข้าปีที่สามนะครับก็มาจากความคิดที่ว่า อย่างแรกเนี่ยทางกีฬาคนพิการของเราเนี่ยในทีมระดับทีมชาติของเราเนี่ย เราก็ เรียกว่าขาดคน นะครับเราก็มองซ้ายมองขวาเราคิดว่าทหารที่ทุพพลภาพมาเนี่ย นอกเหนือจากอวัยวะที่เขาเพิ่งสูญเสียไปเนี่ยส่วนอื่นของร่างกายเขายังแข็งแรงอยู่ ก็จากที่มีการประสานงานกันมาตลอดเนี่ยกับทางทบเนี่ยทางทบก็ให้ ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะทางผ่านทางโรงพยาบาลมงกุฎนะครับซึ่งเป็นจุด จุดผ่านของผู้ที่ สูญเสียอวัยวะและจะต้องมาฟื้นตัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยัง ยังมีความไม่สะดวกในหลายๆประการเช่น หลังจากที่ทหาร ที่บาดเจ็บแล้วเนี่ย ฟื้นฟูร่างกายเสร็จแล้วเนี่ยพอเขากลับย้ายกลับไปที่ภูมิลำเนาของเขาเนี่ย มันเป็นการตามตัวยากที่จะกลับมาซ้อม นะครับก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งวันนี้ได้ก็ได้นำเสนอโครงการเนี่ยก็คือเราคงจะต้องเริ่มตั้งชมรมกีฬาคนพิการขึ้นตามภาคทั้งสี่ภาคนะครับกองทัพภาคที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้น